สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูก ราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมกับเจ้าคันนี้เลยครับ SUZUKI SWIFT ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี 2013 ครับผม เป็นเครื่อง 1.2 GL ครับ รุ่นท็อปสุดครับผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถ0 บาทไปเลยครับผม และทางเรานะครับ มีบริการขับรถไปส่งให้คุณลูกค้าฟรีถึงหน้าบ้านท่านได้เลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับ คุณลูกค้า มือเดียวออกห้างครับผม สีสันสวยสดงดงามครับ เงามากครับผม เงาเงาช้ำๆเลยครับ เรื่องสีนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับผม ตามธรรมชาติเลยครับผม แต่รถไม่มีชนแน่นอนครับ เป็นรถบ้านแท้นะครับ มือเดียวออกห้างครับผม มีระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะครับ สีสวยนะครับผม เงาฉ่ำเลยครับ สีแดงหายากครับ คันนี้นะครับ มาพร้อมกับล้อยางใหม่นะครับผม เต็มๆแน่นๆทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ขับได้อีกยาวไกลเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมภายในกันต่อเลยนะครับ ภายในนะครับ คุณลูกค้า full option เลยครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยครับ มาพร้อมกับระบบปุ่มสตาร์ทครับผมกุญแจ keyless ครับ ระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับ เกียร์ออโต้ครับ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายครับขับง่ายสะดวกสบายกันเลยทีเดียวครับ ภายในนะครับ คุณลูกค้าใหม่มากครับผม คันนี้น่าใช้มากเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาชมเบาะหลังกันต่อเลยนะครับ เบาะหลังนะครับผมแทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับ เจ้าของเดิมนะครับ ดูแลรักษาอย่างดีเลยครับผม รถมือเดียวออกห้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมท้ายรถกันต่อเลยนะครับ โอเคครับ มาชมท้ายรถกันเลยนะครับ กว้างมากครับผม ใส่อุปกรณ์ของใช้นะครับ ได้เยอะกันเลยทีเดียวครับ และที่สำคัญนะครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับ หัวน็อตไม่เคยไข ไม่เคยขยับเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ และผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับผมจะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับว่าเพราะขนาดไหนนะครับ เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ โอเคครับ ติดแล้วครับ ชึ่งเดียวทีเดียวติดชึ่งเลยครับผม โอเคครับ มาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ เครื่องแห้งมากครับคุณลูกค้า ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมเลยครับผม เครื่องเดิมๆเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ผมดึงไม้วัดโชว์กันสดๆร้อนๆไปเลยครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผม ผมเข้ม 100% confirm ครับ เครื่องแน่นปึกครับผม และที่สำคัญเลยครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับ ไม่เคยติดแก๊สครับ และไม่มีน้ำท่วมครับผม ผมรับประกันให้เลยครับ ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผม ผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผม จะขับใกล้ขับไกลทางเรายินดีเลยครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม